สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมโตโต้นะครับผม
ค่ะ
อันนี้คุณผู้หญิงชื่อคุณอะไรครับ
นัดค่ะ
คุณนัทนะครับผม
ค่ะ
อันนี้คือช่วง มุมมองรถมือสองโดยนายโตโต้กับช่วงซื้อ100%นะครับผม วันนี้จะมาสัมภาษณ์คุณนัทสุดสวยนะครับว่าทำไมคุณผู้หญิงท่านนี้ถึงมาซื้อรถที่โตออโต้คาร์นะครับผม ก็ เดี๋ยวขออนุญาตถามคำถามแรกกับคุณนัทเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
คุณนัทรู้จักโตออโต้คาร์จากสื่อไหนเหรอครับ
เฟซบุ๊กค่ะ
จากเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์เหรอครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับผม วันนี้มา ซื้อรถกับพนักงานขายชื่ออะไรครับ
พี่เอลิซาเบธค่ะ
เอลิซาเบธณวังบักกิงแฮมแดนอีสานครับผม เป็นสาวสวยชื่ออังกฤษ แต่หน้าตาอีสาน สวยนะครับ สวยใสสไตล์อีสาน นะครับผม แล้วคุณผู้หญิงมาซื้อรถเป็นรถอะไรเหรอครับ
Fortuner ค่ะ
Fortuner โอ้โหครับผม
ค่ะ
Fortuner แล้ว มาเนี่ย ก่อนที่จะมาดูที่โตโต้คาร์ไปดูมาหลายที่ไหมครับ หรือว่านี่ที่แรก
ก็ ดูมาหลายที่เหมือนกันค่ะ
ดูมาหลายที่เหมือนกันก็ไปเช็คข้อมูล
ค่ะ
แล้วมาที่โตโต้คาร์ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งแรกเลยค่ะ
ครั้งแรก
ใช่ค่ะ
ตัดสินใจซื้อเลย
ค่ะ
เป็นซื้อสดหรือจ่ายไฟแนนซ์ครับ
จากไฟแนนซ์ค่ะ
เห็นว่าจริงๆจะรับรถวันนี้ แต่ว่าเห็นคุณเอลิซาเบธบอกขอ เก็บงานคือขอ reconfirm รถก่อนว่าโดยการขอเช็คแอร์ความร้อนเครื่องช่วงล่างระบบไฟก่อนเพราะฉะนั้นต้องขอคุณนัทสวยๆว่า
ค่ะ
ขอเวลา 3-4 วันขอเก็บงานให้เรียบร้อยแบบ reconfirm รถอีกทีนึงนะครับผม
ค่ะ
เหมือนกับตอนที่ ผมจะแต่งงานอย่างนี้แล้วกัน ผมก็ต้องไปตรวจสุขภาพก่อนนะครับผม
ค่ะ
นะครับ ก็ต้องแจ้งคุณนัทไว้แบบนี้แล้วกันนะครับผม แล้วถามหน่อยนะครับผม รถมันราคาตั้งหลายแสน ซื้อรถราคาหลายแสนเนี่ย ทำไม ถึง ตัดสินใจซื้อได้ในครั้งเดียวครับทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เราก็ไปดูมาหลายที่
ก็ดูจากสภาพรถด้วยอะไรเงี้ยหลายๆองค์ประกอบรวมกันพนักงานก็น่ารักด้วยแนะนำดีค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวมาเป็นครอบครัวนะ
ใช่ค่ะใช่ก็ช่วยกันดูค่ะ
มาเป็นครอบ ก็คือมีทีมงานมาตรวจสอบดูรถแล้ว
ค่ะ
ให้ว่ารถผ่านถูกใจถูกไหมครับผมก็เลยทำให้ว่า
ค่ะ
ตัดสินใจซื้อได้ในครั้งเดียว
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับผมขอบคุณ แล้ว ถามคุณนัทหน่อยครับว่า ถ้าในอนาคตอยากจะได้คุณนัทมาเป็นฐานลูกค้าอีก อยากให้คุณนัทให้คำแนะนำแก่โตโต้หน่อยครับว่าบริษัทโตออโต้คาร์ควรจะไปปรับปรุงในด้านไหนดีครับ
เท่าที่เห็นตอนนี้ก็ยังไม่มีนะคะเพราะว่าก็บริการดีมากเลยค่ะพนักงานแนะนำดีมาก
โอ้ขอบคุณอีกทีเลยนะครับผมขอบคุณก็คือถ้างั้นผมขออนุญาตทิกทักสรุปเอาเองว่าถ้าเกิดว่า
ยิ้มแย้มเป็นกันเองค่ะ
คุณนัทมองว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็ขอให้รักษามาตรฐานไว้แล้วกัน
ค่ะ
ถ้ามาตรฐานเป็นแบบนี้ได้อยู่ ก็ถือว่าดีแน่นอน
ค่ะ
ครับผม ถ้าอย่างนั้น อยากจะให้คุณนัทลองเปรียบเทียบหน่อยว่า ของเรานี่ต่างกับที่อื่นเยอะไหมครับ
ต่างนะคะที่นี่ดูบริการดีกว่าดูสนใจลูกค้ากว่า
แต่ขออนุญาตอย่าไปเอ่ยชื่อที่อื่นนะครับเดี๋ยวดูกลายเป็นว่าผมโดนหมิ่นประมาท
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับดูว่าที่นี่บริการดีงั้นขอบคุณเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมมาคำถามสุดท้ายเลยดีกว่าครับเพราะนี่คุณนัทนี่ ดูทรงแล้วคุณผู้หญิงจ้องจะรับรถกลับบ้านอย่างเดียวเลยครับผมต้องขอห้ามไว้ก่อนนะครับผมยังไงขอตรวจคือรถเรามั่นใจแน่นอนแล้วก็คุณตรวจเช็คแน่นอนจนกว่าคุณจะพอใจเหมือนก่อนที่คุณจะซื้อเนี่ยแหละครับว่า ตรวจที่คุณพอใจเราก็มั่นใจในรถนะครับไม่อยากให้คุณผู้หญิงเชื่อที่ตัวไม่อยากให้คุณมาเชื่อที่ทางบริษัทโตแต่อยากให้เชื่อที่ตัวเองตรวจสอบรถได้เองเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาคำถามสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้หญิงเขาอยู่นานแล้วเขาจะรับรถกลับบ้านวันนี้ให้ได้เลย
อ๋อ ค่ะ
ต้องขอร้องไว้อยู่นะครับก็คำถามสุดท้ายก็คือว่า จะดูว่าคุณนัทสุดสวยนะครับผมพอใจในบริการของเซลล์เอลิซาเบธหรือเปล่าถ้ากรณีว่าพอใจในบริการมองว่าเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจหรือพูดง่ายๆ บริการดีถูกใจคุณนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวโตโต้นับ1 2 3จะรบกวนคุณผู้หญิงยกนิ้วไลค์ให้หน่อย
ค่ะ
ถ้ากรณีที่คุณมองว่าผ่าน นะครับ ยกนิ้วไลค์แล้วเอลิซาเบธจะได้สิทธิ์ถ่ายรูปคู่กับคุณผู้หญิง
ค่ะ
ถ้ากรณีมองว่าไม่ผ่าน นั่งสวยๆเหมือนเดิมครับไม่ต้องยกอะไรเลยครับ
ค่ะ
นะครับหลังจากที่ผมนับ3เสร็จและเซลล์เอลิซาเบธก็จะไม่ได้สิทธิ์ถ่ายรูปคู่กับคุณผู้หญิง นะครับ
<laughs> ค่ะ
และบริษัทก็จะนำข้อมูลตรงนี้ไปปรับปรุงการบริการต่อๆไป
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า เอลิซาเบธณวังบักกิงแฮมในอีสาน ที่ ปลอดภัยไม่เป็นโควิดเพราะอยู่ประเทศไทยอยู่นะครับตอนนี้จะสามารถผ่าน คุณนัทสุดสวยเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจได้หรือไม่ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับผม1ครับ2ครับ และ3ครับ
ผ่านค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับในฐานะผมเป็นตัวแทนเซลล์เอลิซาเบธแล้วก็โตออโต้คาร์นะครับผมขอให้คุณผู้หญิงและครอบครัวนำรถคันนี้ไปใช้แล้วมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปครับยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวโตออโต้คาร์ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ